อะไรก็ได้
เห็นเขาบอกปรับแพทใหม่มาเมาส์เลดี้กระโดดเอ้ยกระโดดถีบไปเยอะขึ้นนะ
อืมก็เล่นเลย
เราไม่อยากเล่นอ่ะเพราะว่ามันจะตัวโล่ซ้ำกัน
แล้วจะบอกหา
ก็เราก็แค่ขับเขาเฉย
เอ้ยเอ้ยวะ
ก็ต้องมาเสียเวลารอห้องอีก
เออ
ๆไม่นานหรอกแป๊บเดียว
สิบชั่วโมง
ไม่เอาเสียเวลารอกินไม่เสียเวลารอ
เดี๋ยวเล่นอาร์ วี รอรอ
<laughs>
มาแล้ว
อิกิมาเซียวเอออยู่ดีๆก็อะไรนะกีซินพูดว่าอะไรนะ
มาทำอาหารเย็นให้มะลิกันค่ะ
<laughs> ไอหมานะ
ใช่อาหารอาหารมะลิน่ากินกว่าอาหารเขาอีก
แม่ง รู้ รู้หลามาเห่า
อาหารใครนะ
อาหารมะลิ
ตามด้วยซุปไก่สกัดน้องหมา
แต่อาหารแม่เราน่ากินกว่า
เฮ้ย
ไม่จริงอะอาหารมะลิน่ากินกว่าสามร้อยเท่า
ไม่โม้
เอ้ยดูถูกเหรอ
คือ
เออเพราะว่ากับข้าวหมาน่ากิน
ดูถูก ดูถูกฝีมือแม่ไอคิมได้ไงวะทำไมโอ้มันไม่มีโล่เลยอะ
เอ๊ะ
ก็เนาะก็เขาไปถูกคนบูลลี่มาก่อนลงมา
ก็ขึ้น เมื่อไหร่เธอ
ใช่เหรอเกี่ยวด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวมันก็รี
แล้วเขาเชียร์เป็นตุเป็นตะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยมีตีลงกับเราด้วย
เยอะด้วย
เขาบอกยิงหัวนะ
ใช่ระบบลากสู้ไหม
นั่นสิสู้
สู้ดิ เฮ้ยข้างบนมันมีโทกะเหมือนเขาเอาเผลอกระโดดลงถ้าเห็นกางเกงในเต็ม
มีบาคุโกอยู่ด้านล่าง
สู้ไม่รู้กี่ครั้งถอยไม่ได้สักครั้ง
ๆแต่ถอยไม่ได้สักหนอ้าว
แต่อดทนไม่ทนโตตาย
บาคุโกไปไหนแล้วบาคุโกหายไปแล้วอะอ๋ออยู่ข้างบน
อีกป่ะเราได้ยินเสียงยิงยิงยิงอะไรเต็มเลยแหละ
มันยิงไม่ถึงอ่ะมันอยู่บนนู้นอะ
โอ้ยโดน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 ยิงโดนยิง
เก็บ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 
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
เฮ้ยทำไมเขากลมมาแรงจังอะแล้วเขาล็อกเขาล็อกมันโดนยิงใส่ยิงใส่ยิงใส่การเบรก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 แล้วการเบรกแล้วบาโกเจ็บบาโกเจ็บ
เขาแปลงร่างเป็นมันเขาแปลงร่างเป็นมัน เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บดาวดาวดาว
โอเคโอเคโอเค
ไหนสวยมากทุกคนทำดีมาก
ซ้ำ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 ตายซะเลือดผิดคนละไอ้หนอง
เฮ้ยเพื่อน
มะลิ
มันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่โอกาสโอกาสอยู่นี่
กี่ดีนะล็อกมันโดนเมื่อกี้นี้เฮ้ยเฮ้ยไปกูไปเติมคิมเดี๋ยวกูไปเติมคิมเดี๋ยวกูไปเติม
มันอยู่ไหนอะ มันจะแปลงร่างนะคิมระวัง
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเด็กกูอยู่ข้างบน
เขายิงมันอยู่เขายิงมันอยู่
เด็กกูเจ็บ
ขึ้นไปแล้ว
มันคิดจะปีนเหรอตลกปะ
เด็กกูลงเด็กกูล่วงเด็กกูล่วง
ตายปะ
ยัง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 
โอ้ยโดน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 คิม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 โดนคิมโดนคิมโดนคิมร่างปลอมมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ฮัดเฉย มันแปลงร่างเร็วจังอะแปลงร่างได้เร็วจัง
ไหนแล้ววะ
เขาตาม
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วนี่โทกะโทกะมาเอาโทกะก่อนมาเอาโทกะก่อนมาเอาโทกะก่อน
ได้ได้ได้
ฮัดเฉย
ดาวเหอะดาวเหอะจะดาวแล้ว
ดาวแล้วดาวแล้ว
เอาเดกูดิ
ขอขอดูดเลือดก่อนได้ไหมแล้วเขาจะดูด
เดกูอยู่บนตึกเดกู
ได้
มันทำไมวะดูดตูด
อยู่บนตึก
ดูยัง
ไปหนึ่งที
ดูแล้วนะ
ดูดแล้ว
แล้วเขาอยู่เขาอยู่กับเดกูคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
บนตึก
เอามันลงมาดิ
การเบรกการเบรกดาวแล้วดาวแล้วแม่งจัดการคนเดียว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่ามันนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูดเลือดขอดูดเลือดก่อนขอดูดเลือดก่อน
เร็วมันคาจะหนีไปแล้วเนี่ยเขาหมกป่ามันหมก
มาแล้ว
เอาเด็
ป่าแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
กหัว
มันหมก
เออ
ไหนอะ
ป่าแล้วมันหมก
เองดูดเลือดโทกะไปทำไมวะไม่
มันหมกนี่นี่มันหมกป่าหมกป่า
เขาจะดูดเลือดตัวอะเอาเลยฆ่าเลย
การเรามีสีเขียวเอ้ยไม่ใช่เรามีสีฟ้าเอ้ยไม่ใช่เรามีสีเหลือง
ฮัดเฉย
เรามีสีฟ้าเอาไหมสองอันเลย
เอาเอ้ยเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ดาบีดาบีดาบี
เฮ้ยได้ไงได้ไง
ไฟล่าล่าล่ะ
ไหนวะ
เขาแปลงร่างใครมานะอ๋อ
โอ้
โอ้ยไฟไฟไฟ
ไปนู่นไปอยู่นู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วมันเข้าตึกไปมันเข้าตึกไป
การเกือบแตกการเกือบแตก
ใน ในตึกมีคนหรือเปล่า
เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เขาเตะกาแตกแล้วกาแตกแล้วเล่นมาเลย
วะโอ้
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
สวยสวยสวย
แล้วเขาเขาต่อยแล้วเขาต่อยแล้วเขาต่อยแล้วเขาต่อย
เจ็บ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 
ตายยัง
ยังไม่ตายยัง
ตายเหอะ
ไม่ตายทีเหอะโหถึกจังวะ
ไม่ตาย ถึกว่ะ ตายแล้ว
ตายตายดาวดาวดาว
เออ
ขอดูเลือดได้ไหมอยากได้ดาบีมากกว่าเตะอ่ะรู้สึกว่าดาบีตัวมันโกงนะก็เลยเอาดาบีมาแทนเดกุ
ทำไมอะ
เอือก
เฮ้ยสีม่วงเต็มเลย
เฮ้ยเรารู้น่าจะ up skill โอ้ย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 โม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 
ไอ้คิมโดนเล่นต้องไป
โอ้ยขยันโอ้ยขยันมากันจังวะแต่ละตัว
มันมีนี่ด้วยอ่ะมันมีมันมีบาคุโกด้วยอ่ะ
มาแล้วก็มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอ้ยเยอะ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 
โอ้ยเยอะจริงเยอะจริง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไอ้นี่ก็
ยิงอยู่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 
ไอ้นี่มันฟาดเขาด้วย
โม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 กัดเกือบแตกโมโมกัดเกือบแตกโอ้ยมันมาแล้วมันมา
ยากอ่ะ
โอ้ยแม่งใส่เขาเกือบ
แล้ว
ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม
ตายเตะเตะกัดแตกแล้วกัดเบรกกัดเบรก
โมโมกัดแตกโมโมกัดแตก
วิ่งหนีแล้วจ้า
เจ็บจริงเจ็บจริง
โอ้ยจะตายจะตายโอ้
โอ้ยเขาจะน็อกเขาจะน็อก
โอ้
ยจะตายโอ้ย
เขาจะน็อกจะน็อกจะน็อก
หายแล้ว
จะตายเหมือนกันจะตายเหมือนกัน
เกือบน็อกเกือบน็อกเกือบน็อก
โอ้บาโกบาโกอยู่ด้านบน
เกือบน็อกเขาเกือบน็อก
โอ้ยน็อกน็อก
เฮ้ย
ขอเวลาปั๊มยา
โอ้
ครีม
แปะ
ยชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
เดียหน่อยครีมเดียเราหน่อย
โอ้ยมันเออชุบแล้วชุบแล้ว
สวยสวย เอ้ยขอแปลงร่างเป็นมันแล้ววิ่งหนีได้ไหมขอขอแปลงก่อนได้ไหมขอแปลงก่อน
หนีแล้วจ้า ไอ้นี่ใกล้น็อกไอ้นี่ใกล้น็อกไอ้สปีดใกล้น็อก ไอ้สปีดใกล้น็อกแล้วเขายิงมันไป
ดาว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 
เราไม่มีชุบนะ
สองเม็ด
หมูดาวเอาดาวดาวเพราะดาวเพราะลมดาวเพราะไอ้นี่ดาวเพราะวง
เราไม่มี กันไปชุบกันวิ่งไปชุบกัน
กันอุ้มไปหน่อย
เอ
วิ่งไปชุบกันวิ่ง
อุ้มเข้าว้งหน่อยอุ้ม
ย
ไปชุบเลย
เข้าวงหน่อยอุ้มเข้าวงหน่อย
รีบมาเลยรีบมาเลยรีบมาเลย
ไอ้ชาเอ้ยวิ่ง
ไปไปไป
เออ
ระวังเลยก็ได้โอเคขอบคุณ
ไอ้โอมตื่น
เร็ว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 ออกมาออกมาออกมา
เกือบตายนะ
กินยาก่อน
อินแล้วตีมันกระเด็นออกวงไปอะเราแปลงร่างมันเราวิ่งเลยแล้ว
โอ้ยมันมามันมามันมา
มาอีกแล้วเหรอ
เตะมันโอ้ยไหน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 
นั่นวิ่งนั่นแล้วไอ้ยิงโดนไม่หนึ่งเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วโลมากโลมาก
ไหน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  โอ้ยหลังหลังหลังบาคุโกบาคุโก
บาคุโกบาคุโกบาคุโกโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายอีกรอบจะตายอีกรอบ
มันวิ่งออกไปอีกแล้ว
บาคุโกหนีไปแล้วบาคุโกหนีไปแล้ว
กินยาใหญ่ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวกินให้ยาให้
ยาอะไร
ยาใหญ่เลยยาทุกอย่างอะ
โอเค
เอ
ขอบคุณมาก
๊
อุ้ยกางเกงในสีดำ
ฮะ ไหน
โอ้ยกัน
ของทีมเลยเหรอ
อยากเห็นมั่ง เป็นเกมที่ใช้เสียงเยอะจริงๆ
หรือเปล่า
เฮ้ยป่าวานแตกเลย
เรามีสีม่วงนะสกิลสกิลบี
เอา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  เอาเอา skill B ก็ได้แต่ชอบ skill Y มากที่สุด
โอ้เก็บการ์ดอาจารย์มาเลย
ป๋ามีโอ้ยสู้กันเต็มเลยเดี๋ยวค่อยแจม
โอ้เกิด
รอ
แล้วกัน
เกิดการปะทะเกิดการปะทะเกิดการปะทะ
แจมรอแจมรอแจม แจมเลยรอแจมเลย
แอบดักแอบดัก แอบดักคนหนี
มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้เนี่ย
บวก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 
เฮ้ยมันอยู่นี่
เดกูไม่มีเสื้อเกือบตายเดกูเดกูไม่มีเสื้อเกือบตาย
โดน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  ดาวแล้ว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 
สวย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  ซ้ำให้ได้ซ้ำให้ได้โอ้ยโอ้ย
นี่ไงการเบรกการเบรกตัวหินไอตัวแปลงร่างเป็นหินการเบรก
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วตายตายไปแล้ว
ไอตัวแปลงร่างเป็นหินการเบรก
สวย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 
เฮ้ยในพุ่มไม้ในพุ่มไม้มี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 
เอ้ยอาไคนุ
แล้ว เดกูเดกู
เอ้ยเขาแล้วเขาฟันไม่หยุดเลยแล้วเขาฟันไม่หยุดเลยเอ้ยดาบีดาบีดาบีโอ้ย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 
วิวไว้เราจะ
การเบรกการเบรกการเบรก
ซ้ำเดกูแล้ว เราซ้ำเดกูแล้วเราซ้ำเดกูแล้ว
ฮัดเฉย
โอ้ยโอ้ย ควรตายได้แล้วตอนเนี้ยเอ้ยมันฟื้นกบฟื้นกบฟื้น
โอ้ย การเบรกการฉันเบรก กินยาละกินยาหลังกินยาหลังพุ่มเทคนิค
เอากบหายไปไหนวะ เฮ้ยกบมันเลิกแอบดิ เลิกแอบเลิกแอบเลิกแอบ อีกบ
โอ้ยวิ่งกระโดดไปมานั่นแล้ว ยิงโดนยิงโดนยิงโดนจะน็อกแล้วดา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 ว
โลแตกโลแตกโลแตกสวยสวย
สวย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 
โอ้ชิบหายชิบหาย
ช่วยช่วยคิมไอ้คิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอกินเลือดหน่อยนะ
มยิงโดนคิมยิงโดน
ดาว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 
สวยเดโก้มาคิมเดโก้มา ดาวดาวดาวเดโก้ดาวเดโก้ดาว
โอ้ยยื้อไว้ยื้อไว้ สวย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 
ไอตัวไอตัวไอตัวปูนซีเมนต์มา
สวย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 
อ่า
โอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยวะ
ไอตัว มันจะฆ่าเขามัน
ทำไมเราปั๊มยาไม่ได้วะ
มันจะฆ่าเขาแล้ว
กูได้ตัวเมนกูมาแล้วเดี๋ยวกูจะแปลงร่างเป็นเมนกูแล้วไปกระทืบมึง
ปั๊มยาไม่ได้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยดาวไอตัวอะไรไม่รู้ไอตัว
เอา
ปากฉีก
อาชีพ อาชีพนี่คือตัวอะไรวะ
เจ็บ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 
โอ้ยโอ้ยน็อกน็อกน็อกสายฟ้าไอสายฟ้ามาฆ่าเขาโอ้ยมันซ้ำเขาโอ้ยอย่างแรงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยช่วยไม่ทัน
ซ้ำอย่างแรงอ่ะ
เดี๋ยว นะ เก็บศพมาละ ผมชุบเลยก็ได้นะถ้าว่าง
เราเป็นกบอยู่ตอนนี้
เอ้ยไอโอมตัวจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายโอ้ยจะตาย หนีก่อนแล้วกัน
ดาบิเจ็บมาก
หนีก่อนนะเขาจะตายแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวเขาหนีไปชุบให้
เยอะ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 
หนีเลยหนีเลย
เป็นร่างกบชุบแล้วกินโล่ให้ได้นะ
ได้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 
กินเลือดให้ได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่ากินโล่ก่อน
เอ้ยแล้วเขาฟื้นแล้วเขาฟื้นแล้ว
ใจอะไรแกไม่มีกล่องอะไรเลย
นี่ไงไอเมดดาวอยู่ข้าง
โอ้ยแล้วมีอะดอมอยู่พอดีเลยแม่ง
นี่มันของมันกระคงกระจายอ่ะ
เออมีตัวสายฟ้า
อย่ามาแย่งนะเว้ยไม่งั้นเขาคงไม่เกิด
รังสิตมันร้ายอะเห็นกันแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม
ขอแย่งเลย
อ่าแล้วเขาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอา
รีบเกิน
เฮ้ยยิงโดนด้วยเมื่อกี้เขายิงโดนไปนัดหนึ่ง
เลยห้าสิบ
เฮ้ยยาอัพทุกเวล กินนะครับเอ้ยใบใบชุบบัตรชุบ กินนี่เลยยาอัพทุกเวล
เฮ้ยแล้วใครมันยิงอะไรกันวะแม่ง
คนเวลอัพ
แล้วมันอยู่ไหนกันวะมันยิงกันตรงไหนวะขอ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 ปาดาบลงไปได้ไหม
เออตรงนั้น
ปามีดลงไปหน่อย
ตรงนั้นสู้ดูเดือดน่าดู
เขายิงไกลมากเขายิงไกลมากเขาจะบอกให้
อ้าวแล้วเขายอดแล้วยิงแม่งหายไปหมดเลยกระสุนเขา
นี่นี่มันมีตัวขึ้นมามีซีเมนต์ขึ้นมา
เฮ้ยตรงนี้
จานซีเมนต์
โอ้ยตาตีเมนเจ็บอยู่โอ้โอ้โอ้ชิบหายโอ้ย
แม่งตั้งตั้งอย่างกับนอตไฟอะไรวะ ไฟเอ็มอะ
สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า
การมันแตกการมันแตกการมันแตก
ตั้งอย่างกับฟอร์ดไหน
มันเจ็บจัดมันเจ็บจัด
สายฟ้าลงไปนะระวัง
โอ้สายฟ้าลงมาจริงแล้วมันช็อตเขาตัวสั้นเลย
เกือบตายเกือบตายซีเมนต์เกือบตายซีเมนต์
โอ้ยดาบิโอ้ย
ดาบดาบิ
เกือบตาย
ดาบิยิงแรงมาก
ก็มา
ไอซีเมนต์ดาวซีเมนต์ดาวซีเมนต์ดาว
เขาจะตายแล้วจะตายแล้ว ฉันจะตายฉันจะตาย โอ้มัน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 จะมามันจะฆ่าเขาเออไอ้แกเอาอีกแก
แต่ว่าต้องช่วยเขาก่อนตอนเนี้ย
ลุกแล้ว
เฮ้ยเร็วมาก
เพราะว่าเขาจะตาย
โอมโอมโอ้ยเราช่วยโอมไม่ได้ด้วย
ไปด้วยมัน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 เอ๋ออยู่มันเอ๋ออยู่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมันเอ๋ออยู่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะซ้ำเขาแล้วโอ้ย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 
ไอ้กะ โอ้ยน็อกไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหน็อกหมดเลย
โอ้ยเอาน้องหมดเลย
ไอ้บาคุโกอะ
ฮะบาคุโกะ
หายละ
บาโกมาเหรอ
มันมาอีกตีหนึ่งมันมาอีกตีหนึ่ง
นั่นไง
ไปตีหนึ่งลุยเลยตีนี้โอ้ย
เอาตายไปเลย ต้องเนียนต้องเนียนก่อนทุกคนที่เมืองเนียน
โอ้ยโอ้ยดาบิมันซ้ำดาบิมันซ้ำ
เออ จบแล้วชีวิต
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
<laughs> ช่วยไม่ได้ตายหมดแล้ว
โอเค
ไม่ไม่อย่างนั้นแหละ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 อย่างนั้น
จบเลย
โอ้
แหละโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ย
เอ้ยอีกห้าวิเองอะ
ตีมันดีตีมัน
อือหือ
เอออ้าว
เอาเอาจับไม่ได้
เอา
อ้าวเออเดี๋ยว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 ตีมัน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 ก่อนตีมันก่อน
ตีมันตีมัน ตีมัน
อย่าไปเก็บไปเก็บไปเก็บไปไอ้บ้า
ตีมันโอ้ยคิม
เออ
ย้ายคิมฟื้น
คิมเก็บศพเพื่อนไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายละชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาเก็บเพื่อนแล้วต้องข้ามไปกำแพงไปชุบอ่ะ
เฮ้ยไอคิมแมวขโมยจัด
คิม
เอาไอคิมคืนชีพ
เอาไอ้มีคนนอนตายอยู่ด้วยนะแอบแอบอุ้ยไม่ไม่แอบนะ เออตรงนี้แหละได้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 เร็วเร็วต้องรีบต้องรีบ
ชุบใครก่อนวะน่ะ หวังว่าจะไม่ใช่เขา
ทั้งสองอ่ะ
ชุบพร้อมกัน
จุบทั้งสองจุบทั้งสอง
เออมันมันมาแล้ว
สวยสวย
ม
กลับมามีชี
แม่
า
วิต
งเกมเกมยังไม่จบ
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับหานะ
อย่าเพิ่งนับศพใคร
เพราะมึงไม่ยอมซ้ำไงตัวที่เก่งที่สุดในโลกนี้จะมาแล้ว
เตะแม่งเลย ดีดดีดดีดกัดเบรกกัดเบรกกัดเบรก
สายฟ้าเจ็บสายฟ้าเจ็บมากสายฟ้าเจ็บสายฟ้าเจ็บ
เอสวยสวยสวย
กัดเบรก
ดาบี้หนีดาบี้หนี
สายฟ้าดาวสายฟ้าดาว
ดาบี้ดาบี้เราเตะดาบี้ลงมาแล้วเราเตะดาบี้ลงมาเราเตะดาบี้ลงมาเฮ้ยกบฟื้น
ดาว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 ไอตัวแสดงดาวไอตัวแสดงดาว โอ้ยได้กบได้กบได้กบได้
หมดยังเนี่ยเฮ้ยกูข้างบนอ่ะ
กบฟื้นกบฟื้น
ได้กบไปยิงเขากันเนาะอีกแล้วอมอมเลียเลีย
ข้างบนตึกข้างบนตึก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะอมอมเลียเลียเลยเหรอ
เอ้ยกบมันมา เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่ให้เขาซ้ำอ่ะ
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำซ้ำไม่ลอง
ซ้ำไอ้นี่ก่อนซ้ำก่อนเออสวย
ซ้ำไม่ซ้ำเออ
เอ๊ะสวย
สวย
สายฟ้า
สวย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 กบกบอยู่นี่
แปลงร่างเป็นมึงเลยมึงจะมาสู้กูเหรอ
ล็อกเขาล็อกกบเขาล็อกกบเมื่อกี้นี้
ใครตัวจริงกูกูตัวจริงกูตัวจริง
โอ้ยเตะเขาออกวง
ชุบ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 เขาชุบได้เขาชุบได้เหมือนกันเขาชุบได้เหมือนกัน
เจ็บกบเจ็บกบเจ็บกบเจ็บ
อุ้ย ฟื้นแล้ว
ตายกันสักทีได้ไหมขอร้องล่ะกูเหนื่อยมากแล้ว
ฮัดเฉยกบดาวกบดาวกบดาวเขาก็ดาว
โอ้ยเหนื่อยมามากแล้วโอ้ยจะตายจะตาย
ดาวตามกบ
ยังไม่ฟื้นนะ
โอ้ยล้มล้มล้ม
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเรายังไม่ฟื้นเลย
เอาไงเอาไงกันเกมนี้
ทีมจะมายัง
เดี๋ยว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 
โอ
จะ
ยั
้ย
มายัง
งยังยังไม่ใกล้เลยอ่ะอีกนานอ่ะ
เฮือ
อีกนานเท่ากับเท่าไหร่
ก็นานจริงๆอ่ะไม่ทันหรอก
โอ้ยจริงอ่ะ
ออกมาชูได้ปะออกมาออกมานี่เลยได้ปะ
เอ
ไหวไหมเลือดอะ
อ
โอ้ยชิบหายชิบหายชิบหายโอ้ยชิบหาย
ขาดใจตาย
โอ้ยตายตายตาย
อ้อย สามทีมเลยเหรอเยอะจังอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกให้มาสู้กันไปก่อนตัวไว้ทีม
โอ้ย
ไม่มีหายตัว skill หายตัวไม่รี
โอ้ยเตะอย่างแรง
เตะออกวงมาเลย
เหลือใครเนี่ยเหลือคิมกับไอ้นี่เหรอ
เออใช่เหลือไอ้คิมกับไอ้นี่
คิมกับไอ้สปีด
โอ
โอ้ยมั้น
ย
มันเอ้าไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ยมันเหลือไม่ใช่ไอ้คิมกับไอ้นี่แหละ
โอ้สองตัวเลยชิบหายละ
เออ
จบแล้ว
โอ้ยยังไม่ทันหายตัวเลยฮัลโหลไม่ได้ฟื้นก่อน
อะ อันนี้มันแบตหมดมาเลย
วิ่ง ฮัดเฉย
ฮัดเฉย
ตั้ม
ทำไมต้องฮัดเฉยอะ
เพื่อ
เกมเซ็ต
ทำ damage ไปสี่พันอย่างน้อยก็ทำ damage เยอะแรงไม่ลดนี่เล่นแรงปะ
อืม ไม่ใช่ปกติ
อ่ะโอเค
ไม่เล่นแรงเหรอ
อ้าวไม่รู้ เหลือสองคนเลยนะ